Threshold นี่มันจะขึ้นอย่างนี้ เห็นปะวะ ตรวจพบ Threshold คุณต้องการจะอัปเดตไหมว่าใช่ โซนหัวใจถูกอัปเดตแหละ ก็จะเป็นสนามเติมพลังด้วยเห็นไหมเนี่ย กล้วยตาก ตามสูตร คนอื่นกินเจลแปลว่า ผมชอบกินกล้วยตาก ไปวันที่สนามครับ ก็ ตอนนี้อยู่สนามแล้ว เดี๋ยวหาที่วางของก่อน แล้วก็ วิ่งวอร์มสัก สิบห้านาที แล้วก็ เริ่ม test นะตั้งนี้แหละนี่แสง อึ๊บ วิ่งอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ เริ่ม test นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูผลจบเลยแล้วกัน จบ แล้ววันนี้ ก็ ก็คืออะไรดีก็มันได้ผลมาตรวจพบ threshold นี่มันจะขึ้นอย่างนี้ เห็นปะวะตรวจพบ threshold คุณต้องการจะอัปเดตไหมว่าใช่ โซนหัวใจถูกอัปเดตแหละ อะไรประมาณนั้น ก็ เดี๋ยว วิ่งเสร็จแล้ว เราก็ก็คือเราวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็มันก็จะเร่งเพจขึ้นเรื่อยๆ จับเวลาถอยหลังให้เราคุมโซนหัวใจให้อยู่ในโซนนั้น แล้วก็พอ มัน detect ได้ว่า แอล ที เราอยู่ไหน มันก็จะขึ้นเตือนแล้วก็ให้เราเริ่ม cool down ได้ แล้วก็ พอเรากดหยุดปุ๊บมันก็จะถามว่าเออให้อัปเดตตัว lactic threshold อ่ะเป็นเอ้ยให้อัปเดตโซนหัวใจ ตามที่ ตามที่ หาเจอหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็กดยอมรับไป แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าโซนหัวใจเนี่ย มันเป็นยังไง ซึ่ง ซึ่งระหว่างวิ่งก็เกิดปัญหาหลักๆที่คิดว่าอาจจะอยากวัดใหม่ก็คือขาเจ็บวิ่งไม่ออกเร่งไม่ได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือช่วงเท้าหลุดเรียบร้อยแล้วก็มีแค่นั้นแหละที่เหลือก็ข้ออ้างล้วนๆก็เช้านี้อากาศดีอยู่คนเยอะมากตอนเช้าเพราะว่าตอนเย็นคนไม่เยอะแล้วก็มีรุ่นน้องที่กลับจากเกาะเต่าอยู่ตรงนู้นเราเห็นว่าโคตรไกลไปยาไปเกาะเต่ามาเช้านี้ก็กลับไปอาบน้ำเตรียมทำงานที่เรารักยิ่งก่อนก็เดี๋ยวใช้สักพักจะมาบอกว่าเอ้ยควรซื้อหรือเปล่าไอตัวที่คาดอกเนี่ยมันได้ใช้ประโยชน์จริงๆหรือเปล่าซึ่งก็ maybe มันเปียกอยู่นะเนี่ยเขามีวิธีการดูแลรักษายังไงก็ <laughs> บอกด้วยแล้วกันลืมโทรศัพท์ปะเนี่ยไม่ลืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮึบฮึบอยากวิ่งได้เร็วเหมือนเขาบ้างก็ปีนี้เพิ่งมาวิ่งก็วิ่งช้าแหละแล้วก็ไม่คิดอะไรมากเพราะว่าคนรอบตัวก็มีแต่คนน่ารักไม่ได้ว่าอะไรอืมมันก็จะขึ้นมานะว่าวันนี้เป็นการทดสอบแลคติกลองเข้าไปดูในนาฬิกาดูว่าโซนหัวใจเป็นยังไง User Setting Heart Rate Zone แล้วก็เป็นตัว Lactic Threshold นี่ Percent of Lactic Threshold ใหม่โซนสองอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเอ้ยหนึ่งร้อยสี่สิบหกของเดิมอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดก็คือเพิ่มขึ้นมานะแล้วก็โซนสองไปหนึ่งร้อยหกสิบสองจากเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบห้าโซนสามหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามใกล้เคียงเดิมนะของเดิมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดโซนสี่หนึ่งร้อยแปดสิบสองของเดิมหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดก็คือลดลงมาแล้วก็ Max Heart Rate ก็สองร้อยสามเท่าเดิมซึ่ง ซึ่งก็ดูใกล้เคียงกับการใช้เปอร์เซ็นต์แบบ heart rate rest นะ ก็คือเป็นใช้ max heart rate คู่กับการใช้ heart rate แบบตอนพัก ใช่ประมาณนี้ เขินนิดหน่อยแต่ก็สนุกดี อยากลองทำอะไรแบบนี้ เย่ๆ เดี๋ยวก็ยืดต่อให้เสร็จ วันนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยแปะผลให้ดู บาย